คงจะดีกว่า ถ้าเราเริ่มต้นทดลองสิ่งใหม่ ที่ก้าวข้ามมาตรฐานของวันนี้ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการออกแบบจากความห่วงใยในสุขภาพของผู้อยู่อาศัยทุกๆคน โดยเราใช้เฟอร์นิเจอร์ที่ถูกเคลือบด้วยไมโครแบน ซึ่งมีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของพวกแบคทีเรียต่างๆ ผมว่า work นะ เราเริ่มใช้กระจกนิรภัยและฉนวนเพื่อปกป้องคุณจากความร้อน และเสียงที่จะมารบกวนความสุขสบายของคุณ สร้างความสม่ำเสมอให้กับชีวิต หรือว่าจะเป็นผนังป้องกันความร้อนของแสงแดดจากภายนอกตัวอาคารที่มีประสิทธิภาพสูงสุดจากการใช้วัสดุ Terracotta เป็นส่วนประกอบ เริ่มจากการออกแบบพื้นที่ใช้สอย สามารถปรับเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกได้ตามการใช้งาน มาเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆที่มีความหมายที่กว้างไกลกว่า Fragrant Property ออกแบบชีวิตวันนี้ด้วยมาตรฐานของอนาคต